มาตลาดนัดจ้าพี่น้อง รอบนี้คือบ่มีคนเงียบเงียบเบิ่งติล่ะพี่น้อง แม่ค้าแม่ขายก็บ่หลาย คนก็บ่หลาย เป็นอีหยังมันฮ้อนบ่ บ่มีคนน่ะ คนน้อยปกติแล้วมันสิมีคนหลายเด้พี่น้อง ก็สิพาย่างไปเบิ่ง โอ้นี่ดิรองเท้ากระทา นี่ตรงนี้สวยกว่า โอ้เนี่ย ตรงนี้สวยกว่า เมื่อกี้ไม่สวยเลย
อันพวกละอันนี้ร้อยห้าสิบอันนี้ร้อยเดียว
ซื้อมาแล้วเมื่อกี้นี่
เสียเวลาติ
เออนึกว่าคนสิมาเห็นก็ยังว่า โอ้ อันนี้จักบาทนี่ คนก็น้อยแต่มื้อนี้เหรอ เบิ่งเบิ่งข้างนี้ก่อน
เอามาเลือกรถค่ะ
รองเท้าก็มี ไปดูรองเท้าไอ้ผ้าใบ ไปเบิ่งไอ้ โซนเสื้อผ้า ไปดูโซนเสื้อผ้ากัน โซนเสื้อผ้ามือสองพี่น้อง สำหรับคนบ่มีเงิน สำหรับคนประหยัดเงิน หมู่เสื้อผ้ามันหลาย คนคือบ่มีหนอตลาดนัด รอบนี้พี่น้อง ตลาดนัดวันที่หนึ่งกับวันที่ยี่สิบ เอ็ดพี่น้อง โอ้น่ะโซนไหน โซนต้นไม้ก็ยังบ่มีคนเลยเห็นบ่ ไปดูกางเกงก่อนปะ เดี๋ยวเข้ามา เนี่ย แปลกบ่มีคนพี่น้องเอ้ย คนในแพงเลขแพงเงินไว้ซื้อ โอ้เหลียวไปทางพุ่นพี่น้อง ชมวิวรอบๆณ บริเวณ วัดพระธาตุข้างข้างวัด หน้าวัดพระธาตุพี่น้อง ไอ้ที่ ที่เพิ่นจัดงานธาตุล่ะพู้นต้องลงย่างไปทางพู้นจั่งสิแม่น หน้าลานพระธาตุ ตลาดนัดทุกวันที่ หนึ่งกับวันที่ยี่สิบเอ็ด เดี๋ยวไปเลือกเสื้อผ้าก่อนจ้าพี่น้องเบิ่งโซนเสื้อผ้าทำงานจ้าพี่น้อง เลือกบ่ถูก ผ้ายีนผ้าเสื้อผ้าแขนยาว พี่น้อง
เอาใบปริญญา
จักสิเอาตัวจั่งใด เสื้อแขนยาวพี่น้องหาเบิ่งเสื้อแขนยาวกัน ตัวละห้าสิบพี่น้องเอ้ย มาช่วยเลือกหน่อย ตัวละห้าสิบห้าสิบจ้า มาบัดนี้สิกลับแล้วจ้าพี่น้อง ใกล้เที่ยงแล้ว ตลาดนัดสิเลิกเที่ยงจ้าพี่น้อง บ่ได้นัดเบิดมื้อนะพอเที่ยงเขาก็เขาเจ้าก็สิเริ่มเก็บแล้ว นี่ ได้อะไรมั่งมาดูซิ ได้สองสามอย่างพี่น้องเสื้อผ้าก็บ่งาม เพราะว่าแม่ค้าบ่หลาย คนบ่หลาย สิกลับก่อนจ้าบัดนี้ กลับแล้วกลับไปหาซื้ออาหารก่อน